สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะ ทุกคนนะคะ พบกับครูกิ๊กอีกเช่นเคยนะคะ เวลา 13 นาฬิกานะคะ ถึง 14 นาฬิกานะ วันนี้นะคะ ครูกิ๊กจะมาสอนวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองนะคะ เรื่องการพยากรณ์นะคะ จากคราวที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการจำแนกประเภทไปแล้ว เด็กๆก็รู้แล้วใช่ไหมคะว่าการจำแนกประเภทเป็นแบบไหนนะคะ วันนี้นะคะครูกิ๊กจะมาสอนเรื่อง การพยากรณ์นั่นเองนะคะ การพยากรณ์นั่นเองนะ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนกับครูกิ๊กหรือยังเอ่ย พร้อมแล้วใช่ไหมคะ พร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยนะคะ เด็กๆนะ ก่อนที่เราจะเริ่มเรียนนะคะ คุณครูก็จะมีการ์ตูนให้เด็กๆดูหนึ่งเรื่อง ว่ามันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะคะ แล้วครูกิ๊กจะมาถามคำถามนะเด็กๆ เรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ
ออกเดินทางสู่โลกอันกว้างใหญ่ สนุกสุดแสนดีใจท่องไปสุดขอบฟ้า ออกไปสำรวจทดลองสิ่งใหม่ไปเที่ยวกันดีกว่า ลิปดาและพอล่า จะพาไป
ตอน ลองเดาดู ดรวีคะทำไมเราต้องออกจากบ้านกันแต่เช้าด้วยล่ะคะ
เพราะถ้าเราออกสายอาจจะทำให้รถติดได้ แล้วเราก็จะไปถึงน้ำตกช้า มีเวลาเที่ยวน้อยยังไงล่ะจ๊ะ รีบเดาว่ามันเช้าไปเหรอ
เฮ้ย เช้าแค่ไหน ดูตาลิปดาเอาก็แล้วกันค่ะ โห น้ำตกสวยมากๆเลยว่าไหมโพล่า
ลิปดารู้ได้ยังไง เรายังไม่ได้เข้าไปกันสักหน่อย
ลิปดาก็คาดการเอาไง ดูจากรูปที่ติดอยู่ด้านหน้าอุทยานเนี่ย
โอ้ยลิปดา มั่วตลอดนะ
เอาแล้วจ้ะเด็กๆ เลิกเถียงกันได้แล้ว จะได้ซื้อบัตรเข้าอุทยานน้ำตกพร้อมๆกัน
ครับ
โอ้โห เด็กๆ หอบห่วงยางมาเยอะแยะเชียว
ก็โพล่าสิคะดรวี บอกให้ลิปดาเตรียมมา ไม่รู้จะว่าไปไหน
เอาลิปดา เราก็ต้องเตรียมพร้อมไว้ก่อนสิ เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำตกที่เราจะไปเล่นกัน มันจะลึกหรือว่าจะตื้น เข้าใจไหม
ชอบว่าลิปดาเวอร์ ตัวเองนั่นแหละเวอร์ โอ๊ยโพล่าลิปดาหิวจังเลยอะหิวจะกินช้างได้ทั้งตัวแล้วเนี่ย
โพล่าเห็นมีร้านขายข้าวแกงอยู่ตรงจุดพักของน้ำตกตรงโน้นนะ เดี๋ยวเราไปพักทานข้าวกันตรงนั้น แล้วค่อยไปเล่นน้ำกันต่อ ดีไหม อ้าวลิปดา รอโพล่าด้วย
เอาอันนี้ อันนี้ อันนี้ ราดมาเลยค่ะ เอาเยอะๆเลยนะคะแม่ค้า
ลิปดา นั่นมันมีแต่ของเผ็ดๆนะ ลิปดาจะทานได้เหรอ
โพล่าเคยชิมแล้วเหรอ ถึงรู้ว่ามันเผ็ดน่ะ
โพล่าก็สังเกตจากสีของอาหารนะสิ สีแดงขนาดนั้น แถมพริกเยอะอีกต่างหาก ถ้าทานเข้าไปแล้วรสชาติต้องออกมาเผ็ดชัวร์ๆ
คิดไปเองหรือเปล่า อาหารสีแดงแต่ไม่เผ็ดมีเยอะแยะไป โพล่าเนี่ยชอบว่าตลอดเลย
เฮ้ย ไม่เชื่อก็ลองดู โพล่าก็แค่คาดการณ์ส่วนผลลัพธ์อาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่โพล่าคาดการณ์ก็ได้
เผ็ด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 น้ำน้ำขอน้ำหน่อย
นั่นไงเล่า บอกแล้วก็ไม่เชื่อโพล่า
ไม่น่าเลย
ลิปดา เราไปกระโดดน้ำตรงนั้นกันเถอะ
ไปสิไปสิ
เฮ้ยลิปดา อย่าเพิ่งกระโดด ใส่ห่วงยางก่อน
แหมน้ำมันไม่ลึกหรอกนะโพล่า
ถึงยังไงเราก็ต้องควรใส่ไว้ก่อน เพราะเราไม่รู้ว่าน้ำมันลึกหรือเปล่า ปลอดภัยไว้ก่อนไงล่ะลิปดา
คาดการอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย เอาแล้วสิ ลิปดาจะเชื่อที่โพล่าเตือนไหมนะ จะแย่แล้วช่วยด้วยลิปดายืนไม่ถึง
ฮะลิปดา ลิปดา
ทำไมเล่นน้ำกันไม่ระมัดระวังเลยล่ะลิปดา มันอันตรายนะรู้ไหม
เฮ้ยลิปดาขอโทษค่ะลิปดาดื้อเองเฮ้ยลิปดาแค่อยากจะเอาชนะโพล่านะคะ
โอ้ยคิดอะไรของลิปดาเนี่ย
เอาล่ะ เด็กๆไปอาบน้ำแต่งตัว แล้วมาเจอกันที่รถเลยนะ เราจะได้กลับบ้านกัน
ครับ
ค่ะ นี่โพล่ายังไม่หายโกรธลิปดาอีกเหรอ ลิปดาขอโทษก็โพล่าชอบทำตัวเหมือนเป็นหมอดูคาดการโน่นคาดการนี่ไปทั่วลิปดาเองก็อยากจะเอาชนะเท่านั้นเองแหละลิปดาผิดไปแล้วดีกันนะ
เฮ้ย ดีก็ได้ แต่วันหลังลิปดาห้ามดื้อแบบนี้อีกนะ มันอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้เลยนะ
รู้แล้วล่ะนะว่าแต่ทำไมโพล่าดูรู้ไปหมดทุกเรื่องเลยนะทั้งเรื่องห่วงยางทั้งเรื่องอาหารคาดการเก่งมากเลยนะแอบเล่นของอะไรหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใช่แล้วลิปดา โพล่าก็แค่คาดการดูความเป็นไปได้ ที่มันอาจจะเกิดขึ้นนะสิ ลิปดาต้องหัดสังเกตคาดการและแก้ปัญหาโดยใช้เหตุผลมากกว่านี้นะ
ใช่แล้วล่ะจ้ะลิปดา เราเรียกว่าการคาดการณ์ผลลัพธ์ยังไงล่ะจ๊ะ คนเราสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์สถานการณ์ต่างๆ ในชีวิตประจำวันได้ ส่วนผลลัพธ์ที่ออกมาก็อาจจะไม่ตรงตามที่เราคาดการณ์ไว้ได้เช่นกัน อย่างเรื่องเมื่อเช้าที่เราออกเดินทางกันแต่เช้า ก็เพราะเราคาดการณ์ผลลัพธ์ไว้ว่า ถ้าออกเดินทางเช้ารถจะไม่ติด แต่ถ้าออกเดินทางสาย รถจะติดทำให้ถึงที่หมายช้ากว่ากำหนด และยังเรื่องที่ลิปดาเห็นภาพน้ำตกด้านหน้าทางเข้า และลิปดาบอกว่าน้ำตกสวย ทั้งๆที่ยังไม่เห็นน้ำตกจริงๆ ซึ่งสถานการณ์นี้ก็ถือว่าเป็นการคาดการณ์ผลลัพธ์นะจ๊ะ ซึ่งผลลัพธ์ที่ออกมา น้ำตกของจริงอาจจะสวยหรือไม่สวยก็ได้
อ๋อ แบบนี้ลิปดาก็ไม่โดนดุแล้วล่ะสิ
ไม่โดนดุเรื่องอะไรเหรอลิปดา
ถ้าดรวีกับโพล่าไม่บอกคุณแม่ว่าลิปดาเกือบจะจมน้ำตกวันนี้ ลิปดาก็สามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้เลยว่า ลิปดาจะไม่โดนคุณแม่ดุแน่นอน อย่าบอกคุณแม่นะคะ
โหเอ้ยลิปดา
โถเอ้ยลิปดา
จากเหตุการณ์การไปเที่ยวน้ำตกที่เกิดขึ้น การคาดการณ์ผลลัพธ์อย่างที่โพล่าบอกลิปดา เป็นการคาดการณ์โดยการใช้เหตุผลเชิงตรรกะ หรือประสบการณ์ของโพล่าเอง ซึ่งในชีวิตประจำวันของเด็กๆ มักจะเจอกับเหตุการณ์ในรูปแบบซ้ำๆ ที่จะทำให้นักเรียนสามารถคาดการณ์ผลลัพธ์ได้ เพื่อเตรียมตัวแก้ไขปัญหา เช่น วันนี้ลิปดาจะไปโรงเรียน แต่ลิปดาเห็นท้องฟ้าครึ้ม ลิปดาก็เลยหยิบร่มติดตัวไปด้วยเผื่อฝนจะตก ซึ่งข้อสรุปฝนอาจจะตกหรือไม่ตกก็ได้
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลิปดากันด้วยนะคะ
จบไปแล้วนะคะ เรื่องการเดาลองเดาดูนะคะ เด็กๆอ่ะการเดาดูก็คือการพยากรณ์คืออะไรก็คือการคาดการณ์ไว้ล่วงหน้า เหมือนที่ลิปดาบอกนะคะอ่ะเช่นลิปดาจะไปกินอาหารนะคะ แต่โพล่าทำไมโพล่าบอกว่าอาหารมันน่าจะเผ็ดนะเพราะดูจากสีแล้วก็พริกด้วยใช่ไหมคะอันนี้ก็คือการคาดเดาหรือเด็กๆนะคะกำลังจะไปตลาดเด็กๆเห็นฟ้ามืดครึ้ม วันนี้ฝนต้องตกแน่เลยเด็กๆก็เลยต้องพกร่มไปด้วยแต่ฝนอาจจะตกก็ได้ไม่ตกก็ได้นะคะอันนี้คือการคาดการณ์นะคะหรือการคาดเดาหรือว่าพยากรณ์นั่นเอง นะอ่ะนักเรียนดูนะคะ นักเรียนสังเกตพยากรณ์นะคะและบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้นในภาพสุดท้าย เด็กๆดูนะแมวเนี่ย กินปลาทู ผลมาคือเหลือแต่ก้างแต่ถ้าครูนะคะให้แมวกินขนมปังก็เหลือขนมปังเหมือนเดิมเป็นเพราะอะไรนะ อ่ะมาดูอันที่3ครูให้แมวนะคะ กินขนมปัง นะคะแล้วก็กินปลาทูไปด้วยนะกินปลาทูไปด้วยนะ กินปลาทูไปด้วย แมวก็กินปลาทูไป หายไปเลยนะอ่ะก็เหลือก้างกับขนมปังแสดงว่าแมวเนี่ยทำไมคะ กินเราคาดการณ์ได้เลยว่าแมวน่ะกินปลาทูแต่แมวทำไมคะไม่กินขนมปังนั่นเองนะคะไม่กินขนมปังนั่นเองนะ ต่อมานะ อ่ะ ครูนะคะให้แครอทไป กระต่ายกินแครอทหมด แต่ครูนะคะให้ปลาไป กระต่ายไม่กินปลาเลย แต่ครูให้ทั้งปลาทั้งแครอทแล้วก็ปลาลงไปนะคะ กระต่ายกินแครอทหมด แต่เหลือแต่ปลาอย่างเดียว แสดงว่ากระต่ายทำไมคะ เราคาดการณ์ได้ว่ากระต่ายทำไมลูก กระต่ายกินแครอทแต่กระต่ายทำไมคะ ไม่กินปลาทูนั่นเองนะคะ ไม่กินปลาทูนั่นเองนะ ต่อมาดูอันนี้ เด็กๆเห็นไหม โอ้โห เมฆครึ้มเลยสีดำเลยลมพัดแรงด้วย เด็กๆคิดว่า ทำไมคะ จะเป็นอะไร ก็เป็นฤดูฝนนั่นเอง เพราะเมฆดำมาเลยลมพัดแรงเลยใช่ไหม เป็นฤดูฝน แต่เด็กๆลองคิดดูสิท้องฟ้าแจ่มใสพระอาทิตย์ขึ้น อากาศก็ร้อนร้อนร้อนมากเลย เด็กๆคิดว่าเป็นฤดูไหนลูก เก่งมาก เป็นฤดูร้อนนั่นเองนะคะ เป็นฤดูร้อนนั่นเองนะเด็กๆก็จบเรื่องการพยากรณ์อากาศไปแล้วนะคะ ไม่ใช่พยากรณ์อากาศ เป็นการพยากรณ์หรือการคาดเดานะคะ เหตุการณ์ไว้ล่วงหน้า ให้เด็กๆหยิบใบงานขึ้นมา ใบงานนะ อันนี้นะ เด็กๆลองดูนะ หมาสุนัขนะคะ สุนัข กินไก่ให้ไก่ไปเหลือแต่กระดูก ต่อมาครูให้สุนัขกินเค้กก็เหลือเค้กแสดงว่าสุนัขเนี่ยมันไม่กินเค้ก ต่อมาครูให้ทั้งเค้กและไก่ แต่สุนัขทำไมคะ เหลืออะไร ให้เด็กๆลองไปทำมานะ ให้เด็กๆลองไปทำมานะ แล้วก็ตอบคำถามของครูด้วยนะคะ มาใบงานที่2เมฆสีดำลมพัดแรงเป็นฤดูอะไร ท้องฟ้าสดใสอากาศร้อนเป็นฤดูอะไร หมอกลงจัดไม่มีแดดเลยเป็นฤดูอะไร แล้วก็มีเมฆหนาปกคลุม ท้องฟ้ามืดเป็นฤดูอะไร ให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะคะ ให้นักเรียนกลับไปทำเป็นการบ้านนะ ก่อนที่เราจะเจอกันคาบเรียนหน้าเด็กๆช่วยครูกิ๊กนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วย เพื่อจะได้ไม่พลาดการเรียนวิทยาศาสตร์และก็ศิลปะกับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ช่วงนี้นะโควิดระบาดด้วยนะลูก ไปไหนมาไหนก็ใส่แมส แล้วก็หมั่นล้างมือบ่อยๆด้วยนะคะ ครูกิ๊กนะคะ เป็นห่วงสุขภาพทุกคนนะ เราจะต้องรอดโควิดไปด้วยกันนะคะ เด็กๆแล้วไว้เจอกันใหม่คาบเรียนหน้านะคะ บ๊ายบาย